เวฟ100 2003นะครับ จะเห็นได้ว่าไฟ อีกข้างหนึ่งข้างขวาแจ่มนะครับ อีกข้างติดสองไส้เห็นไหม ครับไม่ว่าจะเป็นสูงข้างขวานี่สูงต่ำนี้ติดเป็นปกตินะครับ ข้างซ้าย ไม่แจ่มนะครับข้างซ้ายนี่ติดสองไส้เลย สาเหตุแบบนี้ก็ น่าจะกาวไม่พอนะครับเดี๋ยวจะลองเพิ่มกาวเข้าไปนะกาวอาจจะขาดในหรือว่ายังไงสักอย่าง เดี๋ยวลองเพิ่มกาวจิ้มกาวดูนะครับ ว่าจะติดไหม มือเดียวไม่ถนัดนะ ครับผมเสียบเอาสายจิ้มดูแล้วนะครับเนี่ยเส้นนี้นะเส้นนี้กาวนี่นะครับพ่วงมาเส้นนี้นะ กลับมาดูครับ ติดแล้วนะ แจ่มแล้วนะครับ เนี่ยสูงต่ำได้ตามปกติแล้วครับ สาเหตุก็คือน่าจะกาวขาดในมาหาว่ามันขาดตรงไหน น่าจะขาดตรงนี้นะครับเนี่ย เอาสายออกไปแล้ว เห็นไหมก็ กลับมาไม่แจ่มเหมือนเดิมเอาสายออกไปแล้ว เส้นนี้นะครับเนี่ยน่าจะขาดตรงนี้ เนี่ยตรงนี้ เดี๋ยวทำการเพิ่มกาวนะครับเดี๋ยวเช็คสายกาวว่ามันขาดตรงไหน ครับหาเจอแล้วนะครับขาดตรงนี้ นี่นะครับ ขาดที่เส้นนี้ ครับก็บัตรทีไปแล้วนะ บัตรทีเอาไม่ต้องเปลี่ยนยกขั้ว เพราะว่าตรงนี้ยังดีอยู่ ครับก็จะเห็นได้ว่าพอเราเช็คสายกาวมาสมบูรณ์แล้วก็ติด แจ่มเหมือนกันแล้วนะทั้งสองข้าง สูงต่ำ ปิดครับ เปิด นี่นะครับ แจ่มเท่ากันแล้วนะกาวมาพร้อมกันแล้ว แก้ไขเบื้องต้นนะครับก็ถ้ามัน ติดสองไส้พร้อมๆกันเนี่ยกาวไม่พอ เช็คกาวแม่งก็หาสายมาต่อจาก ขั้วฝั่งโน้นแล้วก็จ้ำมาฝั่งนี้นะแต่หาไม่เจอ ลองไปทำดูนะครับแก้ไขเบื้องต้นไฟหน้าไม่แจ่มกาวไม่พอ ครับเรียบร้อย ครับเรียบร้อยนะครับเรียบร้อย